ช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่ผ่านลิ้นเท่านั้นจริงไหม เออจริงๆความอร่อยหรือความไม่อร่อยนั่นแหละมันเกิดจากการปรุงรสใช่ไหม เราเอาเนื้อก้อนหนึ่ง ซื้อมาหนึ่งโล ไปต้ม ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ แล้วก็เอามากินกินหมดไหม แต่ถ้าเราปรุงรสกินหมดไหม ไม่หมดก็มากกว่าใช่ไหมเพราะมันอร่อยใช่ไหม เอออร่อยนี่คือ ก็เรียกว่าติดใน รสชาติต่างๆแสดงว่าการกินเนื้อเขามันไม่อร่อยใช่ไหม สรุปอย่างนั้นสตพใช่ไหม ใช่ไหม เราก็สามารถสตพได้แล้วใช่ไหม เมื่อเราสตพได้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น ความอร่อย เกิดจากการปรุงรส เราก็คือไม่ใช่เนื้อก็ได้เราเอาผักเอาผลไม้เอาอะไรแปรรูปแล้วก็ปรุงรสมันมันอร่อยไหม เออแล้วมันต่างกันตรงไหนทำไมไม่เอา นะ เราถามตัวเราเนี่ย นะ